แก้วประกายรุ้งจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายรุ้งแผ่นใหญ่ๆ เต็มเม็ดเลยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เมื่อนำมากลิ้งกับแสงเราจะเห็นว่ามีสีสันของประกายรุ้งสะท้อนออกมาสวยงามและชัดเจนมากเลยค่ะ เม็ดนี้มองลึกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีแผ่นกาบเงินกาบใสและกาบทองเล็กน้อยค่ะ กลิ้งกับแสงค่ะจะเห็นว่ามีประกายสีเงินนะคะ ที่สะท้อนออกมาร่วมกับประกายรุ้งค่ะ ขนาดเม็ด สองจุดเจ็ด คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นจี้ห้อยคอหรือว่ากำไลข้อมือค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะจะนำไปบูชาประจำบ้านประจำร้านหรือว่าเก็บไว้ในรถยนต์ก็ดีค่ะ นี่คือด้านหลังของแก้วนะคะ จะค่อนข้างเรียบค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ ถือว่าเป็นแก้วตระกูลกาบที่ครบหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกายรุ้งกาบเงินกาบทองและกาบใสค่ะ เราลองมาฟังดูนะคะว่าแก้วประกายรุ้งเขามีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างค่ะ แก้วประกายรุ้งคือแก้วโป่งขามที่มีสีรุ้งเกิดขึ้นภายในเนื้อแก้ว เป็นแก้วที่มีความสวยแปลกหายากนะคะ และต้องเป็นประกายรุ้งที่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ จึงจะถือว่าเป็นของมีคุณมาตั้งแต่โบราณนะคะ โบราณมีความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ครอบครองแก้วประกายรุ้งจะทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความรุ่งเรืองในทุกๆด้าน มีอำนาจวาสนาบารมีสูงเป็นที่นับถือของบุคคลที่พบเจอค่ะ มีความร่มเย็นเป็นสุข เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำกิจการงานใดก็เจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่มีความทุกข์นะคะ และยังมีความเชื่ออีกค่ะว่าแก้วประกายรุ้งมีความหมายเช่นเดียวกับฉับพลันรังสีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ค่ะ แก้วประกายรุ้งจึงเป็นของสูงค่ามาแต่โบราณ นับถือว่าเจริญโชคลาภวาสนาบารมี ดังได้ไหว้สักการะฉับพลันรังสีของพระพุทธองค์นะคะ จึงมักจะนิยมแก้วประกายรุ้งมาบรรจุในพระพุทธรูป พระธาตุเจดีย์ด้วยว่าแก้วประเภทนี้เมื่อโดนแสงนะคะ จะเห็นเหลือบรุ้งสวยงามมากๆค่ะ และพระธาตุในสมัยก่อนนะคะ ที่คนโบราณเขาสร้าง ก็มักจะนิยมแก้วชนิดนี้บรรจุไว้ให้ส่องแสงรุ่งเรืองเจ็ดสีค่ะ และแก้วเม็ดนี้นะคะ ด้วยว่าเขามีกาบเงินกาบทองและกาบใสร่วมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อิทธิคุณของแก้วตระกูลกาบครบเลยนะคะ ซึ่งแก้วตระกูลกาบโบราณมีความเชื่อกันนะคะว่า แก้วกาบเป็นแก้วที่นำพาความรุ่งเรืองได้ทุกๆด้านมาสู่เจ้าของค่ะ ให้คุณทางด้านหน้าที่การงาน ยศและตำแหน่ง รวมไปถึงการค้าขายเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภไม่ขาดสาย มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่พบเจอนะคะ และเมื่อไปเจรจากับใครก็มักจะเป็นต่อค่ะ มีแต่คนเชื่อมั่นเชื่อถือ อีกทั้งยังช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยและอยู่เย็นเป็นสุขอีกด้วยนะคะ ถือว่าแก้วประกายรุ้งเม็ดนี้ มีอิทธิคุณที่โดดเด่นครบเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วประกายรุ้ง และชอบเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจอเจอกันง่ายๆค่ะ ปกติแล้วนะคะ แก้วประกายรุ้งเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะหายาก และยิ่งเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ นานๆถึงจะเจอสักครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ เป็นนักสะสมแก้วโป่งข่ามต้องมีเลยค่ะ ปกติแล้วแก้วประกายรุ้งจะเป็นแก้วที่สูงค่า ใครเจอเจอก็มักจะต้องเก็บสะสมไว้ค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วเม็ดนี้ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ทักสอบถามกับแอดมินได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้แอดมินจะหาของดีหาของสวยมาให้ท่านได้เลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ